ศึกแดงเดือดที่แอนฟิลด์เมื่อคืนนี้นะครับเกมจบลงด้วยความสนุกสนานตื่นเต้นและเมามันระดับ แปดหมื่น ตีนถีบเลยทีเดียวหลายคนบอกว่าโอ้โหไม่เจอศึกแดงเดือดที่สนุกสนานตื่นเต้นเมามันแบบนี้มานานแล้วนะจริงๆแล้วมันก็ไม่นานมากนักหรอกนะครับเพราะว่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วเจอกันสามนัดอ่ะมีสองนัดนะครับหนึ่งคือใน เอฟ เอ ครับยิงกันเจ็ดประตูนะครับแมนยูชนะเฉือนชนะไปแบบหวุดหวิดสี่ประตูต่อสามแล้วก็เกมแดงเดือดฉบับพรีเมียร์ลีกที่โอลด์แทรฟฟอร์ดก็สนุกสนานนะครับเสมอกันไปสองประตูต่อสองก็เป็นลักษณะเดียวกันคือผลัดกันนำผลัดกันตามมีฝ่ายตามมีฝ่ายถูกตีเสมอมีพลิกแซงและถูกตีเสมอเช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าเราอาจจะไปติดภาพจำอ่ะเมื่อตอนต้นฤดูกาลไงแมนยูเล่นในบ้านนะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วถูกผู้พี่ๆเขาบุกมาชำเรานะครับบุกมาเอาเลื่อยไฟฟ้ายัดเข้าไปทางรูรูทเวลโอ้โหเละเลยคาบ้านสามประตูต่อศูนย์แล้วมันเป็นบอลแบบเอาคลาสนะเป็นบอลแบบโอ้โหแม่งเหมือนคนละตีนอ่ะมันก็เลยกลายเป็นภาพจำนะครับทุกคนก็เลยคิดว่าเอ้ยเมื่อวานศึกแดงเดือดแม่งมันที่สุดในรอบหลายปีก็จริงๆก็อาจจะบอกแบบนั้นได้แต่อาจจะลืมเมื่อฤดูกาลที่แล้วไปแต่นั่นไม่ใช่สาระอะไรสำคัญนะครับเกมเกมเมื่อคืนนี้สนุกจริงและในมุมมองของผมนะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่มีคุณภาพด้วยถ้าเป็นหนังเนี่ยไม่เป็นหนังดีนะเป็นหนังที่ที่มีคุณภาพและก็มีความบันเทิงมีความมีความแอคชั่นยิงกันสนั่นจอสิ่งที่ผมผิดคาดนะครับ คือฟอร์มการเล่นของนักเตะปีศาจแดงคือไม่คิดอะว่าว่าอยู่ดีๆจะจะเล่นดีขึ้นมานอกจากจะเล่นดีแล้วเนี่ยยังยังแสดงออกถึงความมุ่งมั่นทุ่มเทตั้งใจคือคือพอเห็นแล้วก็ก็รู้สึกว่าเออเฮ้ยพวกมึงก็ถ้าตั้งใจเล่นน่ะพวกมึงก็ไม่ได้แย่นะพวกมึงก็ไม่ได้ว่าหลอยถ้วยอะไรนะคือเราจะเราจะบ่นอยู่เป็นประจำว่าไอ้พวกนักเตะของแมนยูเนี่ยค่าตัวแพงๆรับค่าเหนื่อยแพงๆแต่เวลาเล่นเนี่ยเหยาะแยะนะครับเล่นแบบไม่สมราคาไม่สมคุณภาพชื่อเสียงโด่งดังเกินฝีเท้าหรือที่ภาษาอังกฤษเขาพากว่า overrate เราจะบ่นเรื่องนี้เป็นประจำแต่บทจะตั้งใจเล่นนะครับจะจะตั้งใจเล่นจะแบบเอ้ยมีความแบบพยายามนะครับมีความพยายามขึ้นมาเฮ้ยมันก็โอเคมันก็ไปได้ไม่ใช่ไปไม่ได้เพียงแต่ว่ามันจะอยู่แบบนี้ได้นานขนาดไหนก็ไม่รู้คือคือคือปัญหามันอยู่ตรงนี้เมื่อคืนนี้แมนยูนะครับถือว่าเล่นได้ดีถือว่าทำทำผลงานเนี่ยแต่ละคนเนี่ยฟอร์มการเล่นของของแต่ละคนเนี่ยโอเคเวลาเล่นเกมรับทำได้ตามแผนแบบมีวินัยมาก game plan นะครับหรือแผนการเล่นกลยุทธ์ของแมนยูที่รูเบนอโมริมเนี่ยวางเอาไว้เมื่อคืนนี้นะครับก็เหมือนที่เราคาดกันคือเน้นเกมรับไว้ก่อนเน้นเกมรับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าระบบที่วางลงไป สาม สี่ สอง หนึ่ง เวลาเล่นเกมรับจะเป็นกองหลังห้าตัวเซนเตอร์แบ็กสามวิงแบ็กไม่ต้องนะฮะวิงแบ็กเนี่ยขึ้นไปเติมเกมรุกตามจังหวะตามสถานการณ์เฉพาะหน้าแต่โดยรวมนะครับแบ็กสองข้างก็คือฟูลแบ็กนั่นแหละก็พูดง่ายๆว่าถอยลงมาอยู่ในระนาบเดียวกับกองหลังตัวกลางสามตัวเพราะฉะนั้น shape เกมรับหลังจะเป็นห้าตรงกลางนะครับมีมิดฟิลด์ตัวรับสองคนเลยเมื่อวานนี้วางเอาไว้เป็นไออูมาดูเอลอูกาเต้แล้วก็ไอเจ้าหนูนะครับคอบบี้เมนูเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางคู่กันขณะที่ตัวรุกนะครับมีอามาดเดียโลกับบรูโน่แฟร์นันเราจะสังเกตได้ว่าเวลาเกมรับสองตัวนี้จะลงมานะครับช่วยฟูลแบ็กป้องกันเกมรุกทางริมเส้นของคู่แข่งเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเกมริมเส้นของลิเวอร์พูลเนี่ยจะจะเดินขึ้นมาไม่ถนัดเพราะว่าจะเจอผู้เล่นเนี่ยขวางอยู่อย่างน้อยๆสองคนนะครับแถมจะมีเซนเตอร์แบ็กคอยจ้องอยู่อีกหนึ่งคนคอยจ้องอยู่เพราะว่ามีเซนเตอร์แบ็กสามตัวเซนเตอร์แบ็กข้างซ้ายเซนเตอร์แบ็กข้างขวาเนี่ยก็จะคอยจ้องเกมตัวริมเส้นของลิเวอร์พูลที่น่ากลัวอีกนะครับเพราะฉะนั้น shape เกมรับเวลาเล่นแมนยูจะเป็น ห้า สี่ แล้วก็หนึ่งคือทิ้งกองหน้าตัวเป้าอย่างรัสมุสฮอยลุนไว้ข้างบนเพียงคนเดียวเวลาเล่นเกมรับแมนยูจะถอยลงมานะฮะค่อนข้างลึกเพื่อที่จะปิดพื้นที่เฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในกรอบเขตโทษเราจะเห็นว่ามันมีบางจังหวะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้โหให้หลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วกำลังจะสับไกยิงแต่มันถูกพันแข้งพันขามันถูกขวางมันถูกพัวพันคือมันมีสิ่งกีดขวางเยอะแยะมากมายไปหมดมันทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยเล่นเกมรุกไม่ถนัดเพราะว่านะครับพวกพี่ๆเนี่ยเขาชอบคู่แข่งที่ชวนทะเลาะเดินหน้าแลกเปิดหน้าเข้าหาดันหลังขึ้นไปมีพื้นที่ว่างเพราะว่าจรวดทางเรียบอย่าง โมซาร่าอย่าง ลุยดีอาร์สเนี่ยเขาชอบนะครับเขาชอบการเล่นที่มีพื้นที่เยอะๆได้จะได้ใช้ความเร็วให้เป็นประโยชน์แมนยูปิดจุดแข็งของพวกพี่ๆตรงนั้นนะด้วยการปิดพื้นที่บีบพื้นที่ให้มันน้อยที่สุดแล้วก็ใช้สูตรสำเร็จของทีมรองเวลาจะกำราบลิเวอร์พูลเนี่ยคือต้องเข้าบอลเร็วเข้าบอลหนักบดบี้เข้าหานะครับจำได้ไหมฟอเรสต์ก็ทำแบบนี้อิปสวิชตอนแรกเนี่ยนัดเปิดฤดูกาลเลยครึ่งแรกเนี่ยเอาอยู่ก็เล่นแบบนี้คือเข้าเร็วและหนักเสียบเป็นเสียบนะก็ถือว่าแมนยูทำได้ดีในเรื่องของเกมรับเวลาได้บอลอ่าทีนี้เรามาดูเวลาได้บอลเราจะเห็นอีกเหมือนกันเฮ้ยแมนยูไม่ได้เตะทิ้งเตะขว้างแบบตะพึดตะพือไม่ได้หลับหูหลับตาสาดยาวไปข้างหน้าแบบไม่คิดชีวิตไม่นะครับมีการต่อบอลเคาะบอลทำชิ่งกันแล้วเมื่อวานเนี่ยรับส่งบอลกันได้ดีนะฮะไม่เบี้ยวไม่ล้นไม่ขาดไม่เกินนะฮะส่งกันได้แบบพอดีพอดีนะฮะแล้วเมื่อคืนเนี่ยเล่นกันช้าๆก็ตาม game plan คือต้องเล่นช้าๆอย่าไปเล่นเกมเร็วถ้าเล่นเร็วแมนยูจะเสียบอลเร็วพอเสียบอลเร็วพวกพี่ๆเขาจะเอาบอลมาโจมตีเพราะฉะนั้นเล่นช้าๆเรื่อยๆไปเรื่อยๆขึ้นไม่ได้คืนหลังถ่ายไปซ้ายถ่ายไปขวาแล้วมองหาจังหวะแบบฉาบฉวยทิ้งยาวให้กองหน้านะครับเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเวลาจู่โจมเนี่ยเราจะเห็นเมื่อคืนนี้แมนยูเน้นเป็นพิเศษที่ตำแหน่งแบ็คขวาของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน โอ้โห เมื่อวานนี้ถูกเจาะแบบน่าเห็นใจเลยเดี๋ยวก็ไปทางซ้ายนะเดี๋ยวก็ไปทางซ้ายแมนยูเนี่ยเดี๋ยวก็บอลตี้ไปทางซ้ายเดี๋ยวก็วางไปทางซ้ายเดี๋ยวก็จ่ายไปที่ว่างทางซ้ายดาโลไปมั่งบรูโน่ไปมั่งเดี๋ยวดาโลมาอีกแล้วย้ำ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 จนผมรู้สึกว่าไอ้เทรนต์มันคงแบบเซ็งอะประมาณว่าไอ้เฮียมึงจะมาเจาะเฮียอะไรกูนักหนากูไม่ใช่บ่อน้ำมันนะเว้ยกูนี่กูนี่ว่าที่นักเตะของเรอัลมาดริดมึงจะมาเจาะเฮียอะไรกูนักหนาไอ้สัตว์ประมาณนั้นแล้วมันได้ผลนะครับคือเมื่อวานเนี้ยเทรนต์หลุดฟอร์มเล่นเกมรับเอาไม่อยู่เลยขนาดเจอเดียโก้ดาโลอ่ะซึ่งเด็กผีเขารู้กันดีอยู่นะฮะนี่นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเมื่อวานเนี่ยแมวมอมาดริดเขาดูอยู่เพอเพอเขาเปลี่ยนใจนะเออเพอเพอเขาเปลี่ยนใจอ่ะแทนที่เขาจะเอาเทรนต์น่ะเขาอาจจะมาขอซื้อเดียโก้ดาโลก็เป็นได้ <laughs> อ่ะล้อเล่นนานๆทีขอบ้างนิดหน่อยล้อเล่นล้อเล่นนะอย่าถือสาอย่าถือโทษโกรธกันที่แน่ๆเทรนต์เมื่อวานนี้หลุดฟอร์มนะครับโดนเจาะโดนฉีกนะแต่อาร์เนอร์สล็อตก็ไม่ยอมเปลี่ยนออกก็ปล่อยให้เป็นอย่างนั้นเราจะเห็นอีกแล้วนะครับว่าครึ่งแรกเนี่ยแมนยูควรจะได้นะครับควรจะได้อย่างน้อยๆหนึ่งประตูจากโอกาสแบบเน่งๆเนี่ยสองครั้งหนึ่งคือจังหวะที่เดียโก้ดาโลหลุดไปเปิดแล้วเปิดได้ดีนานๆไม่ก็เปิดทีดีสักทีแล้วเปิดแบบโอ้โหบรรจงเปิดมาแม่นเลยแล้วดูเนี่ยดูเนี่ยจังหวะเห็นบอลเปิดมาเห็นไอ้ดิอามัดดิยาโลที่พุ่งเข้าไปเนี่ยใครเห็นก็ว่าเข้านะครับแต่กลายเป็นว่าพอบอลไปถึงหัวดิยาโลกลายเป็นดิยาโลเนี่ยพุ่งแล้วเร็วไปครึ่งก้าวมงไม่ถนัดกลายเป็นมงสกัดนะกลายเป็นมงสกัดซะอย่างนั้นไอ้เหี้ยอีกจังหวะหนึ่งก็ทางซ้ายของแมนยูเหมือนเดิมเจาะมาที่ตำแหน่งของเทรนต์เป็นรัสมุสฮอยลุนนะครับหลุดเข้าไปยิงโอ้โหไปยิงตรงตัวพ่อหมีอ่ะมันควรจะยิงได้ดีกว่านี้ที่ยิงไปตรงตัวพ่อหมีซะอย่างนั้น จบครึ่งแรกเกมแมนยูไม่ได้เป็นรองมากนะครับแถมมีโอกาสจะแจ้งกว่าได้น้ำได้เนื้อกว่าควรจะได้ประตูนำด้วยซ้ำแต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมผมมองว่าโอเคแมนยูแม่งเล่นดีผิดคาดแต่อีกอันหนึ่งที่ผิดคาดคือวิธีการเล่นของลิเวอร์พูลครับไม่รู้เหมือนกันว่าเกี่ยวกับสภาพอากาศหรือสภาพสนามหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยก่อนเกมหิมะมันก็ลงมาหนักแถมมีฝนหิมะอีกนะครับแต่ก็ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกับแต่แต่ที่เราเห็นในในในจอทีวีอะเวลาบอลมันบอลมันเดินทางเราจะเห็นว่ามันมีมันมีน้ำกระเซ็นขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นสภาพสนามอาจจะโชกชุ่มลื่นก็อาจจะเป็นได้นะครับคือเมื่อวานสิ่งที่ผมเห็นคือลิเวอร์พูลไม่เล่นในจังหวะ Heavy Metal เข้าใจไหมฮะจังหวะ Heavy Metal คือบีบสูงเหมือนที่เคยเห็นบีบสูงเลยถึงแดนคู่แข่งถึงหน้ากรอบเขตโทษคู่แข่งเวลาคู่แข่งได้บอลปุ๊บบีบสูงอยู่อยู่ใกล้ๆแล้วพุ่งเข้าหาพุ่งเข้าชนวิ่งเข้าใส่นะครับจากรอบทิศทางพูดง่ายว่า pressing counter pressing นั่นแหละถ้าแย่งบอลได้จู่โจมทันทีเมื่อคืนนี้ลิเวอร์พูล แค่ยืนป้องๆ ไม่ pressing นะไม่ pressing ไม่ heavy เมื่อวานนี้ไม่ heavy เล่นแบบ slow ล็อกนะครับไม่ถึงกับ heavy พอลิเวอร์พูลไม่จี้ไม่บีบไม่บดไม่บี้เราจะเห็นแมนยูอ้าวเฮียไม่มาบี้กูแมนยูเนี่ยไม่ชอบนะฮะใครมา press ใส่เพราะว่ามันจะไปไม่เป็นมันจะต่อบอลได้ไม่เกิน สี่ห้า จังหวะก็จะทำบอลเสียกลายเป็นว่าพอลิเวอร์พูลไม่บดไม่บี้ไม่จี้ไม่ pressing ใส่แมนยูก็เคาะบอลไปเคาะบอลมาต่อบอลทำชิ่งกันได้แล้วก็อย่างที่ผมบอกต่อบอลทำชิ่งกันไปสักระยะหนึ่งแล้วก็จะมองหาโอกาสมองหาจังหวะนะครับจากบรูโน่แฟร์นันเดี๋ยวก็จะวางยาวเดี๋ยวก็จะทิ้งบอลไปเดี๋ยวก็จะสาดบอลไปข้างบนแล้วก็จี้ไปที่ตำแหน่งของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ประตูขึ้นนำหนึ่งศูนย์เห็นไหมก็ตำแหน่งนี้แหละจ่ายบอลเสียเทรนต์จ่ายบอลเสียปุ๊บลิซันโดมาร์ติเนสพุ่งชิงจังหวะฉกมาได้จ่ายให้บรูโน่บรูโน่แทงต่อนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของสมญาคนหั่นเนื้อที่ยิงเข้าไปอย่างเฉียบคมเด็ดขาดผมบอกให้เลยกองหน้าแมนยูทั้งไอ้ฮอยลุนทั้งไอ้เซอร์ซี่มาดูไอ้ลิซันโดมาร์ติเนสมันยิงมันยิงแสกหน้าพ่อหมีเข้าไปดื้อๆโอ้โหนำหนึ่งศูนย์สาบานเลยนะฮะไม่คาดคิดแมนยูนี่ไม่ได้ประตูที่แอนฟิลด์มาหกปีตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด คนสุดท้ายที่ยิงได้คือเจสซี่ลินการ์ดตอนนั้นคอบบี้เมนูแม่งอายุสิบสามขวบคิดเอานี่มาได้ประตูนำที่แอนฟิลด์โอ้โหไอ้เฮียใจแม่งแบบไปมาเว้ยมาเว้ยเฮียแหมงมึงเอ้ยมึงเอ้ยมาแล้วเว้ยสัตว์แป๊บเดียวโดนตีเสมอนะแมนยูเป็นแบบนี้รักษามาตรฐานไม่ค่อยได้นำได้ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่อ่ะโดนตีเสมอโอ้โหแม่งยิงอย่างสวยไอ้คักโปอ่ะแล้วหลังจากนั้นมาถูกนำด้วยลูกโทษที่จุดโทษมาไตเดลิกทำแฮนด์บอลถามผมว่าจังหวะนี้ว่ายังไงนะเด็กเด็กผีหลายคนถามผมเรื่องนี้นะก็เอาตรงๆนะผมมองว่ามันเถียงไม่ออกอ่ะ ถามว่าแฮนด์ไหมแฮนด์ชัดเจนโดนมือแขนกลางไหมกลางชัดเจนแขนกลางโอเคนะคือคือใครจะแม่งจะไปกระโดดสกัดหุบแขนเอามือไฟหลังไอ้เหี้ยผมก็เข้าใจแต่ว่านะก็โอเคก็ก็เข้าใจอ่ะก็คือยกแขนขึ้นมากลางขึ้นมาโดนไหมแฮนด์ไหมแฮนด์โดนกลางไหมกลางวิถีของลูกทิศทางของลูกนี่มันตรงกรอบไหมตรงโอ้โหเหี้ยเข้าแก๊ปหมดคือถ้าผู้ตัดสินเป่าหยุดเกมแล้ววิ่งไปดู วี เอ อาร์ ซึ่งมันไม่ได้มีความน่าศรัทธาน่าเชื่อถือเหี้ยอะไรแล้วนะครับ วี เอ อาร์ ของอังกฤษเนี่ยมันก็หมายความว่าเขาจะกลับมาพร้อมกับเป่านกหวีดและชี้นิ้วไปที่จุดโทษเถียงไม่ออกฮะแต่ที่ผมมั่นใจแบบเต็มบรดาอยู่อย่างหนึ่งคือถ้าในทางกลับกันถ้าเหตุการณ์เกิดขึ้นกับแมนยูผมก็มั่นใจนะฮะว่าแมนยูจะไม่ได้จุดโทษอันนี้ไม่ได้กวนตีนไม่ได้ประชดประชันแต่มันเคยเกิดขึ้นแล้วยิงตรงกรอบนะครับแขนกลางผิดธรรมชาติยิงตรงกรอบแขนกลางผิดธรรมชาติขวัดขวางลูกยิงอ่ะแรงกว่าลูกเมื่อวานอีกคงจำกันได้กาโดโชยิงอ่ะนะแล้วก็กองหลังของสเปอร์ยกแขนกลางขึ้นมาปุ้งเลยบอลวิถีตรงมีโอกาสเข้าด้วยไม่เรียกแม้แต่ วี เอ อาร์ <laughs> วี เอ อาร์ จิ้งจกไม่ทักนะครับของแมนยูจิ้งจกไม่ทักเอาคิดง่ายๆแต่ถามว่าเมื่อวานนี้มันโปร่งใสมันยุติธรรมไหมก็ต้องยอมรับครับว่ามันเป็นจุดโทษจริงๆคือถ้าจะให้ก็ให้ได้แบบไม่มีข้อโต้แย้งลิเวอร์พูลพลิกกลับขึ้นมานำสองประตูต่อหนึ่งอารมณ์นั้นผมถอนหายใจนะฮะถอนหายใจแล้วก็ทำใจว่าคงไม่รอดแล้วล่ะอุตส่าห์ขึ้นนำก่อนสุดท้ายต้านไม่อยู่ถูกเจ้าบ้านเขาพลิกกลับขึ้นมานำสองหนึ่งแบบนี้มันเอาคืนยากบ้านเขาด้วยนะไหนจะต้องป้องกันไหนต้องรักษาไม่ให้เสียเพิ่มไหนจะต้องไปตีเสมอในเรื่องของรูปเกมซึ่งลิเวอร์พูลเขาก็ครองบอลนะครับทำเกมรุกได้มากกว่ามันก็เป็นเรื่องยากก็ทำใจล่วงหน้าก็เขาเรียกว่าปลอบใจตัวเองทำใจดีสู้เสือบอกโอเคแพ้ลูกเดียวแพ้ด้วยจุดโทษแบบนี้ก็โอเคสู้แล้วสู้ได้สู้แล้วอย่างน้อยก็ได้สู้อย่างน้อยก็เล่นได้ดีแล้วแพ้แบบนี้รับได้อะไรแบบนั้นก็คิดล่วงหน้าไว้ปรากฏว่าก่อนหมดเวลาสักประมาณสิบนาทีนะครับแมนยูตีเสมอได้ซึ่งซึ่งอันเนี้ยก็ต้องก็ต้องบอกว่ามันเป็นการแก้เกมของรูเบนอโมริมบางทีเขาทำดีก็ชื่นชมเขาด้วยนะเขาก็ถอดคอบบี้เมนูออกอันนี้ไม่ใช่เมนูไม่เล่นไม่ดีนะเขายังเป็นต้องเสี่ยงถอดเมนูออกส่งกานาโชขึ้นมาเล่นตัวรุกนะแล้วก็ถอยเอาบรูโน่แฟร์นันลงมาเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางมาคุมจังหวะตรงกลางกานาโชก็ลงมาจี้เทรนต์จนสามารถปาดบอลย้อนหลังนะครับให้อามัดเดียโลยิงประตูได้ชอบอามัดเดียโลยิงลูกนี้นะคือไม่ต้องใส่แรงนะเด็กๆน้องๆหนูๆเยาวชนนะครับดูเอาไว้เลยยิงประตูเนี่ยไม่จำเป็นต้องยิงแรงเอาทิศทางเขาว่าผู้รักษาประตูไปไม่ทันแต่เราจะเห็นบอลไทยลักษณะเดียวกันบอลมาแบบเนี้ยจะอัดเต็มตีนจะล่อล่อเต็มข้อใส่เต็มแข้งเฮียอะไรที่เขาพูดพูดกันนะแล้วแม่งก็ข้ามคานไอ้สัตว์นะคือกองหน้าตัวรุกไม่จำเป็นต้องยิงแรงครับยิงแค่หนีมืออ่ะผู้รักษาประตูไปไม่ทันนี่ขนาดระดับเห็นไหมฮะอดิซงเบเกอร์นี่นายทวารระดับโลกนะครับยังมาไม่ทันคิดเอาว่าเดียโลก็ไม่ได้ยิงอะไรรุนแรงแค่หักข้อยิงไปทางขวามือตัวเองนะก็สามารถที่จะตีเสมอให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้โอ้โหแล้วก็มาน่าเสียดายช่วงนาทีนาทีสุดท้ายของช่วงทดเจ็บนะครับแฮร์รี่แม็กควายยิงข้ามคานจ่อๆสักประมาณ หกเจ็ด หลานะแต่ถ้าสังเกตให้ดีนะครับไปดูภาพช้าได้เลยจังหวะนั้นน่ะอาจารย์ดูนะโจชัวเซิร์กซี่มีเวลามีพื้นที่แต่จ่ายบอลเนี่ยไม่เนียบไม่บรรจงบอลมาเลยกระเด้งกระดอนเห็นไหมฮะบอลมาก่อนที่แฮร์รี่แม็กควายจะยิงอ่ะแม่งกระดอนขึ้นพอมันกระดอนขึ้นเวลายิงมันก็กลายเป็นว่าไปช้อนใต้ลูกลูกก็เลยเชิดโด่งข้ามคานออกไปแต่ถ้าส่งมาแบบเรียดเรียดสนามมันเรียบอยู่แล้วเนี่ยส่งมาแบบเรียดไม่มีกระเด้งกระดอนเรียดแบบปรึ๊ดมาที่นะครับมาที่ตีนเลยมันก็จะยิงมันก็จะแปรมันก็จะกระแทกเข้าไปได้แบบถนัดถนีแต่นี่มันกระเด้งกระดอนขึ้นมาจังหวะยิงมันก็เลยกลายเป็นช้อนใต้ลูกนะถือว่าน่าเสียดายแล้วก็แม็กไกวร์เขาไม่ใช่กองหน้าแล้วเพื่อนจ่ายมาเนี่ยเห็นไหมหลายคนบอกโอ้โหยิงไม่เข้าได้ยังไงวะไปดูภาพช้าจะเห็นว่าทำไมมันถึงไม่เข้าบางคนบอกเข้าก็ล้ำหน้าอันนั้นไม่รู้นะฮะอันนั้นไม่รู้เพราะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นถ้าเข้าไปปุ๊บเขาก็ต้องไปวัด วี เอ อาร์ ซึ่งมันก็ก้ำกึ่งว่าอาจจะล้ำก็ได้หรือไม่ล้ำก็ได้นะครับ ก็ในภาพรวมนะฮะถือว่าเป็นเป็นอีกเกมหนึ่งในฤดูกาลนี้ที่พลพรรคปีศาจแดงเนี่ยโชว์ฟอร์มได้ไฉไลไม่ใช่น้อย นะครับปัญหาคือ มันจะมาแบบเป็นพักๆนะคำถามคือแล้วทำไมมึงไม่เล่นแบบนี้ตั้งแต่เจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เจอกับบอร์นมัธเจอกับวูฟเจอกับนิวคาสเซิลมึงเล่นเหี้ยอะไรหย่อแย่หย่อแย่ทำไมมึงไม่เล่นเหมือนวันเจอกับแมนซิตี้ไม่เล่นเหมือนวันเจอกับลิเวอร์พูลคำตอบคือแมนยูนะฮะนักเตะแมนยูมันเป็นแบบเนี้ยมันรักษามาตรฐานนะมันไม่มีความคงเส้นคงวาพอหลังกระแทกฝาพอตกอยู่ในสถานการณ์ที่แบบถอยไปไหนไม่ได้อีกแล้วก็จะฮึดสู้ขึ้นมาทีนึงพอฮึดขึ้นมาทีนึงนะครับได้ผลการแข่งขันที่ดีแล้วเดี๋ยวแม่งก็จะกลับไปอีรอบเดิมเหลิงเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องเอาไปปรับปรุงแก้ไขกันอีกเยอะแยะมากมายเรื่องของมาตรฐานความสม่ำเสมอนี่มันสำคัญมากกับฟุตบอลลีกนะครับที่เตะเตะกันหลายนัดอาศัยระยะเวลาการแข่งเนี่ยยาวนานนะครับสำคัญมากก็เดี๋ยวค่อยดูเนี่ยโอ้โหเหี้ยแม่งอุตส่าห์บุกไปเสมอพวกพี่ๆถึงถิ่นนะเป็นศึกแดงเดือดที่สนุกสนานเมามันแมนยูแม่งเล่นดีอย่างนั้นเล่นดีอย่างนี้เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวเดี๋ยวเจอแซมตัน เดี๋ยวแม่งเป๋อีก <laughs> เดี๋ยวแบบเหี้ยทำอะไรเขาไม่ได้อีกอะไรแบบเนี้ยนะครับอันนี้มันเป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติของแมนยูก็ค่อยๆแก้ค่อยๆปรับค่อยๆวางโครงสร้างกันไปแล้วแสดงให้เห็นนะจริงๆระบบจะหลังสามจะสี่ สอง สาม หนึ่งจะสี่ สาม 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 สี่ สามเหี้ยอะไรก็ถ้ามึงตั้งใจอ่ะมึงมุ่งมั่นน่ะมันเล่นได้หมดแหละนะครับมันไปได้หมดแหละอ่ะเมื่อวานเนี่ยทำไมทำไมหลังสามไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยทำไมวิงแบ็กสองข้างไม่เห็นมีอะไรเลยนะทำไมโอ้โหดิโอโก้ดาโลแม่งโชว์ฟอร์มได้ดีอะไรแบบเนี้ยนะครับก็นิดนึงนะฮะขออนุญาตดีใจบ้างนานๆทีนะครับขอบคุณสำหรับคำชื่นชมนะแต่บางคนนี่ก็ต้องมีนะต้องมีแบบอ่าขอนิดนึงอุ้ยขึ้นจากที่สิบสี่มาที่สิบสามแล้วไม่ว่ากันนะไม่ว่ากันก็มันเป็นเรื่องของการแซวกันอำกันไม่ว่ากันนะครับขึ้นจากที่สิบสี่มาที่สิบสามอะไรแบบเนี้ยมีแซะมีอะไรอย่างเงี้ยโอเคเข้าใจได้แต่สิ่งที่น่าภาคภูมิใจสำหรับเด็กผีเฉพาะแดงเดือดขบวนล่าสุดนะครับแมนยูนี่คือชุดที่ห่วยที่สุดชุดหนึ่งในรอบสิบปีเลยนะนะดูจากผลงานดูจากอันดับในตารางนี่คือแมนยูที่ห่วยแตกที่สุดในรอบสิบปีสามารถไปควักผลเสมอจากทีมที่แข็งแกร่งทีมที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลในรอบสิบปีได้เช่นกัน <laughs> หัวเราะเหี้ยไอ้สัตว์โอ้